วันนี้ที่จังหวัดสระแก้วพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานตามมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ โอกาสนี้ประธานองคมนตรีมอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมมอบถุงของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับผู้ป่วยและให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัดขนาด 400 เตียงได้รับการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลตามมาตรฐาน Hospital Accreditation จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือ HA มีการบูรณาการการทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยทีมสหสาขาวิชาชีพให้การดูแลสุขภาพถึงบ้านและชุมชนในกลุ่มเปราะบางทั้งผู้ยากไร้ผู้พิการผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มโรคเรื้อรังต่างๆและจัดให้มีหมอ3คนประจำครอบครัวทำให้ผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงควบคุมระดับน้ำตาลและความดันโลหิตได้ดีขึ้นกลุ่มเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพและมีความเสี่ยงลดลงส่วนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมีอาการดีขึ้นหลังได้รับการดูแล ในปี 2565 ได้เปิดบริการศัลยกรรมยูโรวิทยามีแพทย์เฉพาะทางให้คำปรึกษาและรักษาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินปัสสาวะปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะเพศทั้งชายและหญิงและมีความพร้อมด้านเครื่องมือวินิจฉัยสมรรถนะสูงทำให้ประชาชนจังหวัดสระแก้วและพื้นที่ใกล้เคียงได้รับบริการที่มีมาตรฐานเทียบเท่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่ไม่ต้องเดินทางไกลลดการส่งต่อและลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ป่วย นอกจากนี้ยังร่วมพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนอาทิโครงการตลาดสีเขียวโดยได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆสนับสนุนพื้นที่ให้เกษตรกรจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์และนโยบายกรีนส่งเสริมการทำการเกษตรธรรมชาติเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีพร้อมทั้งขยายต้นแบบไปสู่โรงเรียนที่มีแนวคิดเดียวกัน